สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ก็มาตอบคำถามแหละนะครับมันเป็นคำถามจากคนที่เขาใหม่มากคือเขาบอกว่าเขายังไม่เริ่มต้นลงทุนเลยนะแต่ว่าเริ่มสนใจในการลงทุนในหุ้นเขาก็ถามผมว่าหุ้นเนี่ยจริงๆมันคืออะไรผมก็มาย้อนดูนะครับว่าเคยทำวิดีโอตอบคำถามลักษณะแบบนี้ไปแล้วหรือยังปรากฏว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยทั้งๆที่จริงๆคำถามเนี้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วมันก็เป็นความเข้าใจที่นักลงทุนทุกคนควรจะต้องมีถูกไหมถึงแม้ว่าโอเคแหละจริงๆมันก็เป็นอะไรที่พื้นฐานมากนะแต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่ดีดังนั้นวิดีโอนี้ผมก็เลยมาทำวิดีโอตอบว่าหุ้นคืออะไรครับโอเคคือผมอยากให้เข้าใจแบบนี้เลยว่าไอ้คำว่าหุ้นเนี่ยมันก็เป็นอันเดียวกันกับเวลาที่เราบอกว่าเราหุ้นกับเพื่อนขายของซื้อของมาขายหรือเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนั้นเลยครับมันคืออันเดียวกันเลยมันคือหุ้นส่วนครับผมมันคือการที่เราเป็นเจ้าของร่วมในธุรกิจแล้วก็กำไรแบ่งกันถ้าธุรกิจทำได้ดีเราก็กำไรไปด้วยถ้าธุรกิจเจ๊งเราก็เจ๊งไปด้วยแบบนั้นนะครับหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นมาจะให้ฟีลต่างกันออกไปอยู่นิดนึงตรงที่มันสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ซื้อขายกันได้อย่างรวดเร็วเท่านั้นเองมันไม่เหมือนกับเวลาที่เราบอกว่าหุ้นกันกับเพื่อนเปิดร้านแล้วเราเกิดว่าเราไม่อยากทำแล้วเราจะขายความเป็นเจ้าของของร้านอันนี้ให้กับใครไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับบางทีเขาก็ไม่อยากซื้อถูกไหมไม่มีใครรู้จักว่าเฮ้ยร้านของยูนี่มันอยู่ไหนอะไรมันก็แปลกๆนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นบริษัทที่ใหญ่อยู่แล้วอย่างเช่น CPALL เซ็นทรัลพัฒนามาม่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือมีคนอยากได้อยู่แล้วมีคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็มีคนที่สนใจจะซื้อและขายจำนวนมากถูกไหมฮะดังนั้นมันก็แตกต่างออกจากหุ้นส่วนปกติในแง่ที่ว่ามันมีการซื้อขายเกิดขึ้นบ่อยก็เท่านั้นเองแต่ในสาระสำคัญเนี่ยหุ้นที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นหุ้น CPALL หุ้นเซ็นทรัลพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือคอนเซปต์เดียวกันถ้าเกิดผมซื้อหุ้น CPALL ก็แปลว่าผมเป็นเจ้าของร่วมในบริษัท CPALL นะถ้าผมถือหุ้นของเซ็นทรัลพัฒนาก็แปลว่าผมเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะถ้าบริษัทพวกนี้ในอนาคตมันทำได้ดีขึ้นเติบโตขึ้นกำไรเยอะขึ้นผมก็พลอยดีไปด้วยเพราะผมเป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทนึกภาพออกไหมถ้าเกิดว่าบริษัทกำไรเยอะบริษัทก็ปันผลได้เยอะผมถือไว้ผมก็ได้รับเงินปันผลจากกำไรออกมาเรื่อยๆถูกไหมครับถ้าเกิดว่าผมเกิดอยากจะขายขึ้นมาบริษัทที่ทำได้ดีขึ้นก็มีแนวโน้มที่จะขายได้ในราคาที่แพงขึ้นคนที่มาซื้อต่อจากเราเขาก็ยินดีที่จะจ่ายแพงขึ้นเพราะเขาก็เห็นอยู่ว่าบริษัททำได้ดีขึ้นถูกไหมในทางกลับกันถ้าเกิดบริษัททำได้แย่บริษัทแบบขาดทุนหรือแย่ลงเรื่อยๆ ปันผลมีไหมก็ไม่มีถูกไหมครับเพราะว่ากำไรมันไม่มีหรือกำไรน้อยลงปันผลลดลงเงินที่เราได้รับก็น้อยลงแล้วเกิดผมอยากขายผมบอกผมไม่อยากถือหุ้นบริษัทนี้ละแนวโน้มก็คือผมก็จะขายมันได้ในราคาที่ถูกลงต้องยอมขายในราคาที่ต่ำกว่าตอนที่ซื้อมาอาจจะต้องขาดทุนเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่มีคนอยากได้ไงคนอื่นเขาก็เห็นว่าบริษัททำได้ไม่ดีนึกภาพออกปะดังนั้นสรุปง่ายๆนะครับก็คือสุดท้ายนะการถือหุ้นก็คือการเป็นเจ้าของบริษัทเลยแหละถ้าบริษัททำได้ดีขึ้นเงินลงทุนของเราก็จะดีไปด้วยถ้าบริษัททำได้แย่ลงเงินลงทุนของเราก็จะแย่ไปด้วยตรงไปตรงมาแค่นั้นเลยครับและเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากก็คือวันนี้คุณเข้าใจแล้วว่าการถือหุ้นก็คือการเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทดังนั้นเวลาที่คุณเลือกซื้อหุ้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยก็คือบริษัททำอะไร ธุรกิจเป็นยังไงบ้างทำไมคนถึงซื้อสินค้าของบริษัทนี้มีความโดดเด่นยังไงและในอนาคตน่าจะยังทำได้ดีอยู่ไหมอันนี้ควรจะเป็นประเด็นหลักโอเคไหมครับในการที่คุณซื้อหุ้นเพราะคุณกำลังจะไปเป็นเจ้าของในบริษัทนั้นๆโอเคคุณอาจจะดูกราฟราคาประกอบคุณอาจจะฟังข่าวอะไรนู่นนี่นั่นได้ไม่มีปัญหาแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องปลีกย่อยโอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเมื่อคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยคุณก็ต้องอยากรู้ถูกไหมครับว่าบริษัทนี้มันทำอะไรเป็นยังไงมีจุดเด่นยังไงแล้วคุณอยากไปเป็นเจ้าของมันจริงๆหรือเปล่าโอเคไหมครับอันนี้คือคอเลยนะวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ